สวัสดีค่ะ พบกับแพรรายการ Food Diary ค่ะ วันนี้เนี่ยแพรจะพาคุณผู้ชมมาตามหาร้านอร่อยประจำระยองค่ะ แต่เขาบอกว่าต้องหาผีเสื้อสมุทรให้เจอก่อน ในผีเสื้อสมุทรผีเสื้อสมุทรอ่ะ นี่ค่ะเจอแล้ว แล้วตอนนี้แพรก็อยู่ที่หน้าร้านกั้งบ้านเพค่ะ แพรก็นั่งอยู่กับ head chef ของร้านกั้งบ้านเพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เชฟคะ อยากจะให้เล่าเรื่องราวของร้านนี้หน่อยค่ะ
ก็ร้านเราก็เริ่มต้นที่บ้านเพก่อนตามชื่อเหมือนกันครับ ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับท่าเรือไปเกาะเสม็ดพอดี แล้วก็ตอนนี้ก็เอ่อเปิดสาขาเพิ่มนะครับ มาที่กรุงเทพก็มาเปิดที่ทองหล่อเนี่ยครับผม
วัตถุดิบที่นำมาทำในร้านของเราเนี่ย
ครับ
เรามีวิธีการคัดสรรยังไงบ้างคะพี่เชฟ
อย่างแรกเลยนะครับ คุณภาพต้องได้ฮะ
ค่ะ
สดสะอาด อันนี้เรื่องสำคัญ
อย่างเมนูผัดไทยกุ้งสดจานนี้ พี่เชฟก็เลือกใช้กุ้ง
ครับ
ซี พี Pacific ด้วย
ใช่ครับ กุ้ง ซี พี ก็มีความสดมากครับ
ค่ะ
แล้วก็ขนาดที่สั่งมาทุกครั้งขนาดจะเท่ากันตลอดครับต่างกับที่เคยแบบว่าทดลองใช้ที่อื่นมันไม่เท่ากัน
อือหือ
ทีนี้ก็เลยวางใจใช้อย่างนี้มาตลอดครับ
อืม อ่าพี่เชฟก็เลยวางใจใช้กุ้ง
ใช่ครับ
ซี พี Pacific ที่จัดจำหน่ายโดยโลตัสเนาะเพราะว่าเรามั่นใจในเรื่องของคุณภาพของสินค้านะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้มาตรฐานตามที่ร้านต้องการอย่างแน่นอน
ใช่ครับ
และที่สำคัญสามารถซื้อครบจบในที่เดียวสะดวกมาก ๆ เลยใช่ไหมคะพี่เชฟ
ใช่ครับผม
งั้นอยากให้พี่เชฟไล่ไปทีละเมนูได้ไหมคะ จุดเด่นของแต่ละเมนูค่ะ
หอยจ้อปูนะครับ ที่นี่เราพิเศษมากตรงที่ว่าเนื้อปูเป็นเนื้อเนื้อกันเชียงนะฮะ แล้วก็มีเนื้อปูในปริมาณมากครับ
ค่ะ
ห่อหมกปลาอินทรีครับ เป็นปลาอินทรีจริงๆครับแล้วก็แล่เนื้อเอง
ค่ะ
ขูดเองตำพริกเอง แล้วก็กวนเอง รวมไปถึงกระทั่งนึ่งเองแบบนี้ฮะ ออกมาเป็นแบบนี้ฮะ
ค่ะ
ก็ส้มตำกะปิกั้งดองครับ แล้วก็มากับตัวกั้งแก้วที่ดองน้ำปลามาแล้ว ต้มยำน้ำข้นมันกุ้งนะครับ ก็เป็นพิเศษของเราครับ ใช้มันกุ้ง ล้วนๆเคี่ยวกับกระดูกหมูกระดูกไก่เป็นเวลานาน รสชาติจะแตกต่างจากที่อื่นมากครับข้นอร่อย
อืม อืม
ก๋วยเตี๋ยวนะฮะแห้งยำครับ ที่นี่ก็แห้งยำเราก็พิเศษกว่าที่อื่นก็คือมันจะมีน้ำยำที่เราราดลงไปอีกทีหนึ่งแล้วเวลาทานลงไปมันจะกลมกล่อมแล้วก็ได้รสชาติที่ดีขึ้นอีกทีหนึ่งอีกจานหนึ่งก็เป็นปอเปี๊ยะกั้งนะฮะข้างนอกกรอบๆข้างในเป็นเนื้อกั้งที่นุ่มอร่อยมากครับครับ
แล้วก็เรามีเครื่องดื่มด้วยค่ะ
มาจนถึงเจ้าตัวเนี้ยนะฮะก็เป็นตัวที่เอ่อเป็นได้รับความนิยมอยู่เหมือนกันก็คือชาไทยปั่นใส่กับเฉาก๊วยนะฮะ
แล้วสำหรับคนที่ดูอยู่ทางบ้านค่ะ จะตามมารับประทานที่ร้านสามารถมาได้ยังไงบ้างคะ สังเกตเห็นจุดตรงไหนบ้าง
ของเรานะครับอยู่ในทองหล่อซอยสิบสามนะครับร้านจะมีผีเสื้อสมุทรอยู่ด้านบนหลังคานะครับ
ทำไมต้องมีผีเสื้อสมุทรคะ
ผีเสื้อสมุทรคือตัวหนึ่งที่เป็นหนึ่งในตัวละครที่เกี่ยวกับระยองคือพระอภัยมณีมาที่ร้านเห็นผีเสื้อสมุทรก็อาจจะนึกถึงระยอง
ค่ะ
นึกถึงบ้านเพนึกถึงเกาะเสม็ด ก็นึกถึงกั้งบ้านเพเราด้วยนะฮะเริ่มเปิดเอ่อ Delivery ตั้งแต่ สิบโมงนะฮะจนถึงเวลา สองทุ่มครับแต่ว่านั่งทานได้ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครับ ก็ยังมีสาขาตามห้างด้วยเหมือนกันฮะ Emporium Central Embassy ครับผม
อืม
สาขาหลักอยู่ที่บ้านเพระยองฮะ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เชฟมากๆเลยค่ะเดี๋ยวจะลองชิม
ครับขอบคุณมากครับ
นี่ค่ะและอย่างที่บอกนะว่าทางร้านเนี่ยเขาใช้กุ้ง ซี พี Pacific ค่ะคือเขามั่นใจได้เลยในเรื่องของความสดคุณผู้ชมแล้วเวลากุ้งสดๆเนี่ยนะคะเนื้อเขาเนี่ยจะกรอบค่ะแล้วก็เด้งมากๆเลยที่สำคัญเนี่ยเราจะได้รสชาติหวานจากเนื้อกุ้งแท้ๆเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำของที่นี่คืออร่อยจริงคุณผู้ชมมีความหอมของมันกุ้งมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบแห้งนี่ก็คือไฮไลท์เขาเขาจะราดเป็นน้ำยำมาค่ะ ผัดไทยอร่อยมากค่ะด้วยตัวเส้นจันทร์ของเขาเนี่ยเขาจะมีความหนึบๆคุณผู้ชมยิ่งกินร้อนๆนะยิ่งอร่อยค่ะบวกกับตัวกุ้งเนี่ยมีความกรอบมากคุณผู้ชมอร่อยมากๆเลยค่ะ เป่าเปียกกั้ง สดชื่นมากเลยอ่ะ สำหรับร้านนี้มาเอาใจสายสเต็กค่ะกับร้านที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยร้านนี้นะคะติดกับสถานี บี ที เอส ราชเทวีค่ะกับร้าน Hungry Nerd สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแพร
นี่พี่เชฟบาสเป็นผู้รังสรรค์เมนูน่ารับประทานแบบนี้เลย
ครับ
เป็นไงมาไงคะถึงเป็น Hungry Nerd
อ๋อ Hungry Nerd นะครับก็เกิดจากผมก็เป็นเป็นเชฟใช่ไหมแล้วก็จะมีพี่ๆที่ชอบทำกิจการร้านอาหารอยู่แล้ว แล้วก็ชื่นชอบอาหารประเภทอาหารตะวันตก แล้วก็เลยอยากทำร้านสเต็กร้านหนึ่งที่รู้สึกว่าเข้าถึงได้ง่าย Hungry Nerd เนี่ยเป็นร้านที่คัดสรรวัตถุดิบใส่ใจเรื่องของคุณภาพการปรุงทุกขั้นตอน รวมถึงความสะอาดปลอดภัยเนี่ยเป็นหัวใจหลักที่เราทำมานะครับตัวนี้เป็น signature ของที่ร้านนะครับแล้วก็เป็นสเต็กที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็คือ Giant Grill Combo จานเนี่ยเราตั้งใจเขาเลยว่าเป็นหมูคณะ เป็นชาวแก๊งอะไรอย่างเงี้ยครับ อิ่มอร่อยแล้วก็คุ้มค่าเราก็เลยจัดจานนี้ขึ้นมาครับ Signature อีกจานหนึ่งอันนี้คือเขาเรียกว่าเมนูต้นตำรับของ Hungry Nerd ก็คือไส้กรอกพันเบคอนลาวาชีสนะครับทุ่มเทกับจานนี้ด้วยอัตราส่วนของชีสเยอะมาก แล้วก็ความเป็นลาวาที่เป็นซอส Hungry Nerd ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น secret sauce ของที่ร้านเลยก็คือร้านคิดซอสตัวนี้ขึ้นมาสำหรับเมนูนี้โดยเฉพาะ
นี่เมนูอะไรเอ่ย
อ่าอันนี้ก็คือวัตถุดิบหลัก main หลักก็คือของคุณภาพจาก ซี พี นะครับเป็นอกไก่ลอกหนังนะครับแล้วก็มาทำเป็นสเต็กอกไก่นะครับซอสเห็ดเนื่องจากเราใช้วัตถุดิบ
นี่
ซี พี ที่มีคุณภาพอยู่แล้วใช่ไหมฮะจากนั้นเราผ่านกระบวนการหมักในสไตล์ของ
ค่ะ
Hungry Nerd รวมถึงซอสเกวี่เห็ดเนี่ยที่เขาเรียกว่ามีความละมุนละไมกลมกล่อม
อืม
แล้วก็ทานได้ง่ายนะครับจานนี้ก็จะเป็นอีกจานหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นยอดนิยมสำหรับสายเอ่อออกกำลังกาย
อืม ค่ะ healthy หน่อยอ่า
ใช่ healthy ต้องการเนื้อ lean อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะสั่งเมนูนี้เป็นหลักนะครับผม
ใช่และที่สำคัญนะคะพี่เชฟไก่สดอนามัยจากทาง ซี พี เนี่ยเขาสดสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐาน
ตัวนี้นะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จาก ซี พี อีกเช่นกันนะครับก็จะใช้เป็นสะโพกเลาะกระดูกแต่ตัวนี้จะมีติดหนังสำหรับคนที่จะเขาเรียกว่าชอบแบบเออความมันๆหน่อยอ่าจุยซี่หน่อยนะฮะก็จะเลือกใช้ส่วนนี้นะครับแต่ว่าทาง
จุยซี่หน่อยนะอ่า
Hungry Nerd เนี่ยเราหมักแบบ spicy
ค่ะ
แล้วก็มาทำเป็น garlic ด้ง
อุ้ยแล้วคือโปะไข่ดาวมาไข่ดาวน่ากินมาก
ไข่ดาวจากไหนไข่ดาวจากไหน
ไข่ดาวจาก ซี พีใช่ไหมคะ
อ่าซีพีใช่ครับไข่ดาวจาก
โห
ซี พี นะก็จะมีความสดใหม่นะครับแล้วก็เขาเรียกว่าการที่เราเอามาปรุงเนี่ยทำออกมาเนี่ยไข่ขาวก็ยังเกาะตัวไข่แดงมีความเยิ้มที่เป็นไข่แดงที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วเนี่ยฮะเวลามาอยู่ในจานเนี่ยก็เสริมความน่ากินเข้าไปอีก จานหนึ่งที่ลูกค้าสั่งเยอะมากๆนะครับก็จะเป็นสปาเกตตี้แซลมอนไข่กุ้ง Hungry Nerd จะมีแบบสามซุปนะครับแต่ที่เราเอามาโชว์น้องแพรวันนี้ก็เป็นทูน่าซุปรวมถึงขนมปังกระเทียมเวลาทานด้วยกันเนี่ยจะมีความหอมมีความกรอบมีความไร้ค่ะแบบของรสชาติของซุปทูน่ามันอร่อยมากๆครับตัวนี้ต้องลอง
โอ้โหฟังพี่เชฟบรรยายแล้วคือแน่นอนว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านอยากจะตามมาแน่นอน
ครับ อย่าอยากครับมาเลยฮะ
อืม
ง่ายๆเลยคือมา บี ที เอส ก็ได้หรือจะขับรถมาก็ได้ถ้าบี
ค่ะ
ที เอส เนี่ยลงประตูสองลงมาด้านล่างเจอเราเลย add ไลน์
ค่ะ
at Hungry Nerd สามารถสอบถามเราจะมีแอดมินแล้วก็มีทีมงานที่รอตอบถ้าไม่อยากมาหน้าร้านเองก็สามารถ
ค่ะ
ตามแพลตฟอร์ม Delivery ต่างๆนะครับไม่ว่าเป็น Shopee Lineman Robinhood รวมถึง Grab เราก็มีนะครับผมเปิดตั้งแต่ สิบโมงนะครับถึง สี่ทุ่มนะครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เชฟมากๆเลยค่ะ
ยินดีครับผม
สเต็กอกไก่ซอสเห็ดค่ะนี่สำหรับสายที่แบบว่าชอบกินเนื้อไก่แบบลีนๆคุณผู้ชมแพรแนะนำเป็นเมนูนี้เลยค่ะ เมนูนี้คืออกไก่นุ่มมากๆเลยค่ะซึ่งทางร้านเนี่ยใช้เป็นไก่สดอนามัยจากทาง ซี พี ในส่วนของเนื้ออกลอกหนังค่ะ ไก่ spicy garlic ด้งนะคะตัวข้าวเนี่ยก็คือเป็นข้าวผัดกระเทียมคุณผู้ชมคือหอมมากๆโปะด้วยไข่ดาวกินแล้วฟินมาก สายชีสนี่คือชอบแน่นอนชีสเยิ้มๆค่ะ บวกกับซอสของทางร้าน ก็จะมีรสชาติแบบหวานๆหอมๆค่ะ สำหรับเมนูนี้ค่ะก็จะมีรสชาติจัดจ้านเข้มข้นขึ้นมาอีก และที่สำคัญที่แพรชอบมากๆเลยคือมี texture ของไข่กุ้งอะคุณผู้ชมมันจะกรึบๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับร้าน Hungry Nerd ที่แพรพามาแนะนำปริมาณคุ้มค่าถูกใจสายสเต็กอย่างแน่นอน Hungry Nerd สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วค่ะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าแพรและรายการ Food Diary ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ